วัสดีปีใหม่นะคะอาจารย์แอนนานะคะ
สวัสดีปีใหม่จ้า
อันนี้อาจารย์กำลังปลูกเอ่อรดน้ำต้นไม้อยู่ อาจารย์เป็นคนรักต้นไม้มาก ถามอาจารย์หน่อยว่า เอ่อเอ่อปลูกต้นไม้เยอะๆแล้วได้อะไรนี่
โอ้นับคุณค่าไม่ได้เลยค่ะสำหรับคนชอบนะ
เป็นยังไงคะอาจารย์
เอ อหนึ่ง
นี่
สุขภาพจิต
นี่
สุขภาพจิตสอง
ค่ะ ค่ะ
กำลังกายเหมือนเราได้ออกกำลังกายหลังจากเกษียณเนาะเรารีแลกซ์และเราไม่เครียดเพราะลูกหลานเราก็ไม่อยู่กับเราแต่ที่อยู่กับเราก็คือนี่แหละ
อืม ค่ะ
นอกจากธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าจะให้ออกซิเจนออกซิเจนให้ความสดชื่นเนาะ
จริงค่ะอาจารย์
อืมมีความสุขบอกไม่ถูกเงินล้านซื้อไม่ได้อ่ะ
นี่จริงค่ะ
บอกเลย
สวนนี้นี่มูลค่าพันล้านนะคะ
เออ
ดูซะก่อนค่ะโหสวยมากๆเลยนะคะ นี่ดูซะก่อน
คือ คือบ้านเราเราอยู่แล้วเราทำด้วยมือเราเองแล้วเรามีความสุขมากนะ
ใช่ค่ะ
เออ
ทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วนี่อาจารย์ทำด้วยใจเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่ ไม่ใช่ลูกชาวไร่ชาวนาด้วยไม่เคยทำไร่ไถนาด้วย
จากสังเกตนะคะ นี่แล้วยังได้ประโยชน์ด้วยนะคะ
อืม
ปลูกพลูอ้าวไปให้คนแก่เอาได้แจกได้บุญด้วยทานเมื่อกี้ก็เก็บไปแล้วนะคะให้
โอ้ได้แจก เออได้ทำบุญ กฐินทุกปีเลยทั้งหมากทั้งภูเลย
นี่มีหมากด้วยนะคะ แล้วก็มีใบย่านาง
จ้ะ ฝีมือคุณยาย
มีทั้งเอ่ออะไรนะ ของที่ทานได้และไม้ประดับโอ้ยมีส้มจี๊ดด้วยเห็นแล้ว
ส้มจี๊ด <laughs> เดี๋ยวกำลังออกอยู่เดี๋ยวมาเอาไปกินนะ
นี่นี่ส้มจี๊ดนะคะ
ทำสลัดทำอะไรแทนมะนาวได้ด้วยรสชาติ
ลูกใหญ่มากนี่เลยค่ะ เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ บ้านไหนปลูกก็จะอะไรนะ
ใช่
สุขภาพดีร่ำรวยเพราะว่าส้มจี๊ดมีวิตามินซีสูงมาก
ถูก ถูก แล้วได้แจก ได้แจกได้มากของที่อยู่ในสวนคือได้แจกนั่นแหละเราเราเป็นคนไม่ไม่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะทำกับข้าวไม่เป็นหรอกคนสวยเอาไป
นั่นแหละ ค่ะอืมงานนะคะ
แต่นี่แหละคือความสุขนี่แหละ
ได้นี่แหละค่ะ เป็นข้อคิดที่ดีมาก ขอบคุณนะคะอาจารย์อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ตื่นตั้งแต่ตีห้าเอาจริงๆตื่นเช้าขึ้นมาเนาะขอบคุณสวรรค์ที่เรายังมีชีวิตแล้วก็ได้อากาศสดชื่นเปิดประตูมาโอ้โหเขายิ้มใส่เรา
ใช่ เบิกบานมากสดชื่นแจ่มใสจริงๆ
<laughs> เรามีความสุขคือ ใช่เราบางคนเขาถามหน้าเขาแบบเขาถามว่าทำแล้วได้อะไรทำไมต้องเสียเงินทำไมต้องเหนื่อยในเมื่อตัวเองมีอะไรทุกอย่างแทนที่จะนั่งนอนสบายไปชับไปเจ็บทุกอย่างผ่านมาหมดแล้วเบื่อแล้ว
ค่ะ
ความสุขที่แท้จริงคือนี่
นี่แหละ นั่นแหละค่ะ อยู่กับธรรมชาติแบบอาจารย์แอนนานะคะ
ใช่ ถูก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะรักนะทุกคน Happy New Year
สวัสดีปีใหม่จ้าแ ข็งแรงแข็งแรงจ้าร่ำรวยร่ำรวยจ้าอื
สวัสดีนะคะ
ม
รักนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ <laughs> บายบายค่ะ โชคดีปีใหม่เช่นกันค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ บริเวณบ้านของอาจารย์นะคะ มีทุกอย่างค่ะ กสิกรรมไร้สารพิษเชิญชวนทุกท่านปลูกผักผลไม้ทานเองกันนะคะ